สวัสดีค่ะ มาเจอกับลูกเกดอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการล้างเหรียญอีกหนึ่งวิธีค่ะ นี่คือสภาพผิวเหรียญก่อนทำการล้างนะคะ เราจะเห็นว่าสภาพพื้นผิวเหรียญนั้น จะมีคราบสนิมเขียวขึ้น สำหรับอุปกรณ์ของเราในการล้างเหรียญนะคะ มีน้ำเปล่า ภาชนะที่จะใส่ ขอแนะนำว่าให้เป็นแก้วนะคะ แล้วก็โซดาไฟ แล้วก็เหรียญ สำหรับโซดาไฟเกล็ดนี้ เพื่อนๆควรใช้งานแบบระมัดระวังด้วยนะคะ เราก็จะมาเติมโซดาไฟลงไปสักประมาณ 2-3 เกล็ด แล้วเราก็จะมาเติมน้ำเปล่าลงไป ถ้าให้ดีแนะนำให้เป็นน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าโซดาไฟเราจะได้ละลายเร็วขึ้น เทลงไปพอประมาณ แล้วเราก็ทำการคนเพื่อทำให้เกล็ดโซดาไฟละลายเร็วขึ้น เมื่อโซดาไฟละลายหมดแล้ว เราก็ใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ของเราเขี่ยเพื่อให้โซดาไฟท่วมเหรียญ แล้วก็แช่พักไว้ สำหรับระยะเวลาของการล้างเหรียญนี้ ให้เราสังเกตผิวเหรียญเอาเองนะคะ เพราะว่าระยะเวลาของแต่ละเหรียญนั้นจะไม่เท่ากัน สำหรับเหรียญที่ทำการล้างนี้ ถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่าเริ่มสีเปลี่ยนไปแล้ว ระยะเวลาที่ทำการล้างเหรียญนี้ ตอนนี้แช่ได้ประมาณ 1 นาทีแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าผิวของเหรียญเริ่มเปลี่ยนไป สำหรับเหรียญนี้นั้นทำการแช่ไว้ประมาณ 1-2 นาที แล้วก็ได้ทำการเอาไปล้างน้ำแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นว่า รอยสนิมเขียวๆก็จะหายไป สำหรับเหรียญนี้นั้น เมื่อทำการล้างเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าตามซอก ของเหรียญนั้น จะมีคล้ายๆกับผิวไฟ ถ้าในวงการพระเครื่องนั้น ถ้าเหรียญ มีสภาพเป็นผิวไฟก็จะมีราคามากขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรระมัดระวังในการเช่าบูชากันด้วยนะคะ